สิ่งใดที่จะทำให้การเทรดของเราดีขึ้น หรืออะไรที่จะทำให้เราเก่งขึ้นในทางด้านการเทรด ผมจึงได้คิดนำบทสรุปหรือย่อส่วนใน 4 หัวข้อนี้นะครับ ที่จะนำมาพูดกับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้เติม mindset หรือได้เรียนรู้กันนะครับ เพื่อพัฒนาระบบการเทรดวิธีการเทรดของเรานะครับ และแน่นอนวันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง 4 สิ่งที่จะทำให้การเทรดของคุณเปลี่ยนไปครับผมก่อนจะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับ และ 4 สิ่งที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับ หรือ 4 topic เนาะคือ 1. Trading System นะครับ 2. Psychology 3. Mindset และสุดท้ายนะครับ 4. Wisdom นะครับ Trading System หรือระบบการเทรด วันนี้ผมไม่ได้มาแนะวิธีการเทรดหรือมาให้ระบบการเทรดนะครับเพื่อนๆ แต่ผมจะมาบอกให้คุณเชื่อในระบบการเทรดของคุณนะครับ เรียนวิชาอะไรมานะครับ ฝึกฝนทักษะอะไรมา หรือ backtest หรือทดลองเทรดในรูปแบบใดมานะครับ ให้เชื่อในระบบเทรดของเรานะครับ แล้วก็เทรดไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆ เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะอะไรนะครับทำไมถึงต้องให้เชื่อในระบบเทรดนะครับ หากสมมุติเนาะเพื่อนๆ ว่าวันหนึ่งเราเทรดสั้นเนาะพรุ่งนี้เราไปเทรดยาวนะครับ รู้สึกได้เลยนะครับว่าผลการเทรดของเราเนี่ยจะสเปะสปะแน่นอนนะครับ หรือวันหนึ่งนะครับใช้ระบบ แนวรับแนวต้านนะครับ พออีกวันหนึ่งมานะครับใช้ระบบ breakout อะไรอย่างนี้นะครับ คือทฤษฎีบางอย่างมันขัดกันเนาะเพื่อนๆ อย่างเช่น แนวรับแนวต้านกับเรื่อง breakout นะครับ คือเราจะใช้แบบไหนเราก็ต้องใช้แบบนั้นนะครับ แล้วก็ยึดถือเชื่อในแบบนั้นนะครับ ต่อให้ผลจะออกมาถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าเรื่องวิเคราะห์ถูกผิดเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่เราควรที่จะยึดหลักเชื่อในระบบการเทรดของเรานะครับ เพราะว่าตลาดเนี่ยมันมีความผันผวนนะครับ เราควรจะวิเคราะห์ตามสภาวะตลาดนะครับเนาะบางคนเนี่ยกราฟเนี่ยวิ่งขึ้นเป็นเทรนนะครับ แต่พยายามที่จะไป sell สวน หรือว่าจะไป short อยู่ด้านบนนะครับ คิดว่ามันขึ้นไปสูงแล้ว นี้ผมเห็นหลายคนนะครับ ส่วนใหญ่เลยเนาะก็จะสูญเสียอย่างหนัก หรือว่าขาดทุนพอร์ตแตกเพราะเรื่องแบบนี้นะครับ เหมือนกราฟทองคำกำลังวิ่งขึ้นเป็นเทรนนะครับ แล้วคุณก็ไปดัก sell ที่ด้านบนนะครับ เพราะคิดว่าราคาจะไม่ไปต่อแล้ว หรือว่าราคามันขึ้นมาสูงแล้วนะครับ เจอ mindset แบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าพังแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เทรดตามระบบเนาะ เราไปเทรดตามอารมณ์นะครับ อันนี้ก็มาแชร์กันเนาะสำหรับ Trading System นะครับ ส่วน psychology นะครับหรือจิตวิทยาเนาะเพื่อนๆอันดับแรกเลยนะครับผมอยากให้เราจะต้องลดความโลภลดความกลัวนะครับเพราะว่าสิ่งที่ยากที่สุดนะครับเรื่องอารมณ์2อย่างนี้นะครับก็คือความโลภและความกลัวมันแทบจะไม่มีอารมณ์อื่นเข้ามาแล้วนะครับนอกจากโลภกับกลัวถ้าหากเราโลภมากเกินไปนะครับเราก็จะไม่สามารถทำกำไรได้สม่ำเสมอนะครับเพราะว่าเราคิดว่าเราจะกินคำโตๆเราคิดว่าเราจะ let profit run ให้ได้สูงสุดหรือกะจะกินคำใหญ่ๆกินคำอิ่มๆคำโตๆสุดท้ายนะครับเพื่อนๆพอคุณปิดคำโตๆไปเราก็ต้องอยากเทรดใหม่อยู่ดีนะครับมันหยุดไม่ได้หรอกเนาะเพื่อนๆเราต้องลดความโลภตัวเองนะครับมีความพอใจนะครับฝึกความพอใจในกำไรเล็กๆน้อยๆนะครับหรือคิดว่าเราสามารถทำได้ประมาณนี้นะครับและสามารถทำซ้ำได้เราควรที่จะยึดหลักแบบนี้ดีกว่าที่จะไป นึกถึงความโลภนะครับจะรวยวันนี้จะรวยพรุ่งนี้นะครับหรือว่าจะกินคำใหญ่ๆนะครับ Big Reward อะไรอย่างนี้เนาะเพื่อนๆหลายคนติดกับดักความโลภตัวเองนะครับเพื่อนๆเห็นคนอื่นเทรดร่ำรวยเนาะตัวเองก็อยากประสบความสำเร็จเราต้องลดความโลภจุดนี้ลงนะครับและความกลัวนะครับถ้าหากเรากลัวเกินไปเราก็จะไม่กล้าถือออเดอร์นะครับเราจะไม่มีความมั่นใจและการเทรดของเราจะแย่ลงเพราะความกลัวนะครับ2อย่างนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับและอีกหนึ่งอย่างก็คือการบริหารความเสี่ยงเนาะเพื่อนๆหรือ Money Management นะครับการบริหารจัดการหน้าตักบริหารจัดการเงินทุนนะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับจิตวิทยานะครับเพื่อนๆก็อย่างที่บอกไว้นะครับถ้าหากเราไม่ได้มีความอยากรวยอยากโลภนะครับหรือว่าเราไม่แทบจะไม่มีความกลัวนะครับถ้าหากเราผลักพวกเรื่องอารมณ์เรื่องจิตวิทยาพวกนี้ออกไปได้นะครับผมเชื่อครับว่าการเทรดของเราเนี่ยดีขึ้นแน่นอนเนาะเพื่อนๆส่วน mindset นะครับทัศนคติหรือความคิดเนาะเพื่อนๆเราควรจะเชื่อในสิ่งที่เรากำลังทำนะครับเราต้องมีความมั่นใจนะครับเชื่อในสิ่งที่เราพยายามนะผลไม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับเราควรจะสร้างเหตุที่ดีนะครับเรามีทัศนคติที่ดีนะครับย่อมได้เปรียบเนาะเพื่อนๆทำไมผมถึงพูดว่า mindset เนี่ยมันสำคัญกว่าระบบ skill หรือทักษะนะครับเพราะว่าทัศนคติที่ดีเนี่ยมันสามารถทำให้คุณเข้าใจในสิ่งที่คุณทำอยู่ได้นะครับเราต้องเข้าใจแล้วก็เชื่อในสิ่งที่เราทำอยู่นะครับรวยเร็วอ่ะได้แต่รวยง่ายอ่ะไม่มีเราต้องมีพื้นฐานความคิดชุดพวกแบบนี้ไว้ด้วยนะครับเราต้องมีความรู้ด้านพวกนี้ด้วยเนาะว่าเราต้องเข้าใจตามธรรมชาตินะครับเข้าใจอย่างลึกซึ้งด้วยแหละเพื่อนๆว่ามันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆหรือได้ขึ้นมา ลอยๆนะครับเหมือนตัวอย่างเพื่อนในกลุ่มเทรดวัน2วันได้เงินแสนอะไรเงี้ยครับเราจะไปตัดสินไม่ได้นะครับว่าเขาโชคดีเขาดวงดีนะครับมีโชคอะไรเงี้ยเราพูดไม่ได้นะครับเราไม่รู้ว่าเขาเจออะไรมาบ้างนะครับแล้วก็ทักษะวินัยประสบการณ์เขาสะสมอะไรมาบ้างนะครับอย่าไปตัดสินแค่ผลงานแค่ครั้งเดียวเนาะเพื่อนๆอันนี้เราต้องเข้าใจมี mindset ที่ดีไว้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าผลลัพธ์ที่ดีนะครับมาจากเหตุที่ดีเสมอเนาะเพื่อนๆถ้าหากเราสร้างเหตุที่ดีนะครับสร้างปัจจัยต่างๆนะครับเข้าใจเรื่องราวการเทรดนะครับเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับกราฟนะครับเทคนิคนะครับถ้าหากเราเข้าใจจริงๆนะครับผมเชื่อครับว่ายากนะที่เราจะเป็นผู้แพ้ในตลาดนะเพื่อนๆเพราะว่ามันไม่ได้สู้กับใครเนาะเพื่อนๆส่วนใหญ่แล้วมันสู้กับตัวเองนะครับจริงๆก็ mindset ล้วนๆนะครับเนาะเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องการเทรดเนี่ยผมให้น้ำหนักไปทางนี้นะครับ mindset และอีกทางนั่นก็คือ wisdom หรือปัญญานะครับหากเรามีปัญญานะครับเทคนิค skill ต่างๆนะครับ มันก็เป็นตัวเสริมประสบการณ์เรานะครับแต่ถ้าหากเรามีปัญญาเราจะรู้ถึงความลำบากในการเทรดนะครับข้อดีข้อเสียเรื่องปัญญาเนี่ยจะทำให้เราคิดนะครับให้เราลึกซึ้งรู้สึกนะครับรู้ถึงความลำบากในการเทรดและก็เข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับมันไม่ได้อยู่ขึ้นอยู่กับอะไรนะครับมันขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัยในสิ่งนี้นะครับแล้วก็เราควรจะมีปัญญามีวิธีการเทรดที่ดีสำหรับตัวเองนะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะครับเอาให้มันถูกจริตกับตัวเองนะครับสร้างระบบที่มันดีต่อตนเองและก็สามารถทำซ้ำได้สามารถอยู่ในตลาดได้นั่นคือวิธีที่ดีที่สุดของ Trader นะครับไม่ว่าคุณจะเทรดแบบไหนจะอยู่ในลักษณะแบบใดนะครับมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับถ้าหากเรามีปัญญานะครับและเราก็จะไม่ไปติเตียนใครทั้งนั้นครับว่าเขาทำถูกหรือทำผิดถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะครับเรื่องพวกนี้ไม่มีประโยชน์เลยนะครับถ้าหากเรามีปัญญาแล้วเนาะเราจะเข้าใจว่าวิเคราะห์ถูกผิดเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาและเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับแน่นอนครับความปกติของมนุษย์เนาะถ้าหากเราวิเคราะห์ผิดหรือทายอะไรที่ผิดนะครับหรือเราคาดหวังอะไรแล้วมันผิดหวังนะครับความรู้สึกของมนุษย์เนี่ยมันไม่ดีแน่นอนนะครับมันแย่กับตัวเอง มันจะมีความแย่ มีความรู้สึกที่แย่กับตัวเองนะครับมีความรู้สึกผิดมีความรู้สึกที่ไม่ดีนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับมันเป็นเรื่องปกติเลยถ้าหากเราเข้าใจแล้วนะครับต่อให้เราวิเคราะห์ผิด5ครั้งหรือ10ครั้งนะครับเราก็เข้าใจเนาะรู้แล้วหนอเนาะเพื่อนๆแค่เรายอมรับความจริงจุดนี้ได้นะครับเราจะก้าวข้าม สิ่งต่างๆได้ง่ายจริงๆนะครับเพื่อนๆลองเอาไปฝึกไปปฏิบัติไปคิดดูนะครับไปปรับ mindset เพื่อที่จะได้ปัญญาเนาะเพื่อนๆฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเนาะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ